สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะนี่ สวัสดีค่ะเช้า เช้าวันเอ่อเช้าอาทิตย์แห่งชาตินะคะ นี่ทุกคนนี่คืออาหารของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะคะ ทุเรียน มะม่วงกวนขนมเค้กเนี่ยเนี่ยปุ้ยชอบปุ้ยชอบกินแบบนี้นะคะ อันนี้คืออาหารเช้าของปุ้ยนะ ปุ้ยจะมากินไม่เหมือนคนปกติเขานะ <laughs> แต่กินแบบผิดปกติมากนะคะ ทุกคน เออ พอดี อ่าเอาหัวข้อนะคะ เอาหัวข้อของการที่ว่า อืมสิบ ประโยชน์ประโยชน์เนาะประโยชน์ของการแบบตื่นลืมตามาปุ๊บดื่มน้ำเปล่าเลยนะคะ น้ำเปล่าประมาณแบบประมาณเท่านี้ทุกคนประมาณแบบสองแก้วก็ได้เนาะนะคะเดี๋ยวกินปุ้ยกดน้ำมาเกินเดี๋ยวกินก่อน อันนี้เป็นน้ำร้อน อันนี้น้องนุ่นเขาไม่กินเมื่อวานเมื่อวานวันเกิดย้อนหลังน้องนุ่นเออเมื่อวานที่หนึ่งเนาะน้องนุ่นเกิดวันที่สามสิบนะสามสิบเมษาแล้วพอดีเมื่อวานเขามามาเป่าเค้กที่นี่นะคะสองก้อนก็น้องเขาไม่กินไงน้องนุ่นไม่กินบอกเออถ้าน้องนุ่นไม่กินเดี๋ยวอากินเองอาเป็นคนชอบกินเอออาเป็นคนชอบกินแบบนี้เออเป็นคนชอบกินเค้กกินเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยชอบนะคะ แต่เมื่อคืนแบบกินไม่ไหวแน่นมากอ่าอะไรนะทุเรียนเอยปูเอย เค เอฟ ซี เอยผัดมาม่า แล้วก็เยอะอ่ะ หมูอะไรนะ น้องนุ่นเขาทำหมูทอดอะไรมาก็ไม่รู้ หมูอะไรก็ไม่รู้นะนั่นแหละนะคะ กินเยอะกินเยอะมากนะคะ เมื่อวานกินแบบโหพุงแตกเลยทีเดียวนะคะ ก็ตอนแรกว่าจะตอนแรกว่าจะดื่มดีท็อกก่อนนอนเนาะทีนี้พี่ฝนบอกว่ามันทำงานหกชั่วโมงเลยนะทำงานหกชั่วโมงเลยนะ เราก็บอกเราก็เลยบอกว่า เออ ก็ว่าจะให้แบบการดีท็อกเนี่ยมันปลุกเราตอนตีสี่นะสรุปเราไม่ได้กินค่ะขี้เกียจขี้เกียจแกะคือง่วงก็ไปนั่งสวดมนต์ห้าทุ่มครึ่งแล้วเนาะห้าทุ่มครึ่งก็ยังนั่งสวดมนต์อยู่เลย ทีนี้ร่างกายอะแก่แล้วไง <laughs> เมื่อวานกินโปรตีนน้อยตอนตอนเย็นก็ไม่ได้กินนะ ตอนเย็นก็กะว่า ก็ปุ้ยก็กะว่าเออเดี๋ยวจะกินแล้วก็ออกกำลังกายนะ สรุปแล้วคือห้าโมงแล้วหลานมาห้าโมงหลานมาแล้วแฟนปุ้ยรีดผ้าอยู่ไงแฟนปุ้ยก็ไปเรียกว่าเออออกมากินข้าวกันอะไรเงี้ยแล้วก็นึกว่าน้องจะมา นึกว่าหลานจะมาแบบมืดๆหน่อยน้องหลานมาเย็นเนาะก็ออกมากินทีนี้ก็ไม่ไม่ได้แตะ อ่าโปรตีนเลยเมื่อวานนะเมื่อวานกินไปแค่สองแคปซูลเองโปรตีนน่ะนะคะ ปกติปุ้ยจะปุ้ยจะต้องกิน สี่ถึงห้า แคปซูลเนาะเมื่อวานกินไปแค่สองแคปซูลเลย เองเลย <laughs> มาแล้วมาแล้วทุกคนแกะกล่องกันเห็นเห็นเลยนะคะ แกะกล่องกันเห็นเห็นเลยนะนี่ อันนี้นะ อันนี้อันนี้ชงกับน้ำธรรมดาเนาะชงกับน้ำธรรมดานะคะ ทุกคนแต่เตรียมมาแล้วแหละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรากินไอ้นี่ก่อน เยอะ อุปกรณ์การกินเยอะ ปุ้ยเป็นคนกินเยอะทุกคนแต่ไม่กินอาหารที่เป็นหลักเป็นหลักหนักนะ ปุ้ยชอบกินอย่างเงี้ย อืม ปุ้ยเลยถึงร้องสิบเอ็ดถึงไม่มาหาปุ้ยสักที ปุ้ยชอบกินประมาณแบบเนี่ยจุกจิก เออ ปุ้ยเป็นคนกินจุกจิก ปุ้ยไม่กินอาหารหลัก ไม่กินแบบมื้อหนักอ่ะ ไม่กินข้าวเช้ากับข้าวเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยกินข้าวหนัก ไม่กินอาหารหนัก เออ จะกินแบบจุกจิก ปุ้ยชอบกินจุกจิกแล้วก็กินทั้งวันเนี่ย เนี่ยมันเป็นข้อเสียของปุ้ย แต่ว่าปุ้ยโชคดีมากที่ไม่ทำให้มันออกข้างนะคะ ปุ้ยห้าสิบสี่ยังไงก็ห้าสิบสี่อย่างนั้นนะคะ ไม่ออกข้างเลย ไม่ออกข้างนะคะ ตอนแรกอะ่ะ ก่อนที่ปุ้ยจะมาเจอตัวช่วยดีๆนะ ออกข้างหมด <laughs> ชง ชงน้ำหยดเกินหาน้ำหยดก่อน เออ น้ำหยดนี่ตัวแบบ ตัวดีเลย ตัวที่ไล่ ไล่แบบ น้ำมันอะไรอย่างเงี้ย ใน ใน ในร่างกายเราออกไปเลยนะ ตัวดีเลยนะคะ วันหนึ่งไม่เกิน ไม่เกินสิบหยด เอ้ย ไม่เกินยี่สิบหยดนะคะ ทุกคน อ่า เช้าห้า กลางวันห้านะคะ วันหนึ่งไม่เกินยี่สิบหยดนะคะ ถ้าเกินกว่านั้นก็คือไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้ว คือเต็มที่แค่ยี่สิบหยดเท่านั้น นอกนั้นก็ไม่ได้ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นหรือไล่ไขมันดีขึ้น คือมันเต็มที่ได้แค่ยี่สิบหยดนะคะ เพราะว่า เอ่อ นายแพทย์เปี่ยมโชคได้ ได้ทำการทดลองมาแล้วนะคะ อืม มัดผมก่อน ผมหลุดผมร่วงกันเลยทีเดียวนะคะ ใครเป็นมั่ง ใครเป็นมั่ง มัดสองทบแล้วหลวม มัดสามทบแล้วแน่น <laughs> มันน่าจะมีแบบสองทบครึ่งนะทุกคน เนอะ มันน่ามีแบบสองทบครึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ เนี่ยเดี๋ยวมันก็หลุดนะคะ มันอยู่ได้ไม่นาน เรามาเติมอาหารผิวให้ ให้ตัวเองกันดีกว่านะคะทุกคน เนี่ย ปุ้ยก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบดื่มน้ำเปล่านะคะ ต้องมาเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยการที่แบบว่าตื่นนอนมาแล้วเราต้องดื่มน้ำเปล่ากันแล้วนะคะทุกคน อ่ะทีนี้ปุ้ยมาดู ปุ้ยจะมาบอกว่า สิบสอง ประโยชน์ของการแบบลืมตาปุ๊บดื่มน้ำเปล่าเลยหนึ่งแก้วสองแก้ว อันนี้แล้วแต่เราสะดวกเนาะ แล้วแต่ร่างกายคนนะ เพราะว่าส่วนตัวปุ้ยเองอะไม่กินอะตื่นมาก็ทำงานบ้านเลย ตื่นมาก็แบบอาบน้ำทำกิจวัตรประจำวันตัวเองเลย คือแบบ แต่ถ้า ดื่มได้ก็ดีนะ อย่างพี่ฝนเขาเขาดื่มเลย อย่างพี่ฝนเนี่ยเขาดื่มเลย แต่ว่าตัวปุ้ยแบบ เออ ถามว่ารู้ไหม การ การแบบว่าทำให้ตัวเองสุขภาพดีรู้ไหมรู้ มันรู้แต่ว่ามันไม่ทำ เออ ปุ้ยก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละที่ว่ารู้ว่า อันนั้นดี อันนี้ไม่ดี แต่ไม่ทำ อ่ะ อย่างเนี้ย ของหวานนะกินได้ไหม กินไม่ได้หรอก เดี๋ยวผมร่วง สิวขึ้น มีไขมันอ้วน ไขมันสะสม ไขมันส่วนเกิน ไขมันทาน แล้วกินไหมกิน เพราะอะไรชอบ เนี่ย เนี่ยปิยสมานี่แหละ แต่ทำไมรู้ไหม แต่น้ำหนัก ห้าสิบสี่ ยังไงก็ ห้าสิบสี่ อย่างนั้น ไม่เคยอด ไม่เคยลีน เอ้ย ไม่เคย ลีน ไม่เอ้ย ไม่เคยอด ไม่เคยกินอาหารคลีนเลย ไม่เคยทำ ไอ เอฟ ไม่เคยทำคีโต ไม่เคยอดอาหารนะจ๊ะ เนี่ย แล้วทีเนี้ยเรา เรามีตัวช่วยไง เรามีตัวช่วยไงทุกคน โอ้โห สุดยอดมากนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณบอสที่ได้คิดค้นอันเนี้ย สิ่งเนี้ยมาให้คนที่แบบว่า เออ ให้เรารัก รักสุขภาพมากขึ้น ให้เราได้หันมาดื่มน้ำเปล่ามากขึ้น หันมาออกกำลังกายมากขึ้น หันมาดูแลตัวเองมากขึ้น อ่า ไม่กินหวานอะไรอย่างเงี้ย ทำไม อ่ะอ่ะหมดอันนี้แหละอ่ะเริ่มเริ่มเริ่มโอนเอียงแล้วอันนี้นะหนึ่งนะหนึ่งประโยชน์ของการดื่มน้ำเปล่าหลังจากตื่นนอนหนึ่งแก้วเลยอ่ะหนึ่งแก้วนะหนึ่งแก้วเลยนะตอนเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตอนเช้าเนี่ย โอ้คันหลังตอนเช้าเนี่ยเรามีปริมาณเลือดที่เข้มข้นเนาะเลือดเราเนี่ยเข้มข้นมากเลยและทีเนี้ยการที่ทำให้ร่างกายเรามีเลือดหมุนเวียน มันเป็นสิ่งที่ดีต่อร่างกายนะถ้าเลือดเราหมุนเวียนดีอะถ้าเลือดไม่หมุนหมุนเวียนไม่ดีอะมันไม่สามารถที่จะไปหล่อเลี้ยงสมอง กล้ามเนื้อต่างๆหัวใจตับเติบอะไรเงี้ยมันไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นเราควรที่จะดื่มน้ำเปล่าเลยตื่นมาเนี่ยหนึ่งแก้วอ่ะหนึ่งแก้วอย่างนี้แหละเนาะนะคะน้ำอุ่นเลยไม่น้ำน้ำอุณหภูมิปกตินะอุณหภูมิห้องนะคะไม่ต้องแบบน้ำเย็นหรอกถ้าน้ำเย็นมันก็แบบหนาวไปอาบน้ำไม่ได้ปุ้ยเคยแล้วนะคะตื่นมาดื่มน้ำเย็นแล้วแบบหนาวอ่ะมันหนาวข้างในแล้วไปอาบน้ำอุ่นอ่ะมันตีกันทุกคนแล้วมันก็ทำให้เราป่วย นี่ทุกคนดีท็อกดีท็อกลำไส้นะใครที่ไม่ไม่อยากพึ่งยานะไม่อยากพึ่งยาแบบดีท็อกหรือว่าชำระล้างอึค้างตกค้างในในลำไส้อย่างเงี้ยตื่นเช้ามาดื่มน้ำเปล่าเลยทุกคนดื่มน้ำเปล่านะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าการดื่มน้ำตอนเช้าอ่ะมันเขาอ่ะจะไปชำระล้างสารอาหารที่ตกค้างอย่างที่ปุ้ยกินเมื่อคืนอ่ะมันก็จะไปชำระล้างเนาะสักอีกไม่นานเดี๋ยวมันก็จะปวดอึให้เราเองนะคะแล้วก็สองช่วยลำเลียงสารอาหารเพราะว่าอะไรจะทำให้กระเพาะเราอะสามารถย่อยอาหารได้ดีขึ้นถ้าเราไม่มีน้ำตัวเนี้ย มันลำไส้เราอาจจะไปดูดน้ำจากร่างกายเราผิวเรานะคะแล้วก็อาจจะไปดูดดูดแบบ ดูดน้ำน้ำอุจจาระเก่าเราอะมาใช้ในเรื่องการย่อยอาหารว่าคันหลังอะการย่อยย่อยอาหารที่เรากินไปอะทุกคนเนี่ยเพราะฉะนั้นถึงได้ออกมาพูดว่านักวิชาการนะนักโภชนาการหลายๆคนถึงได้ออกมาพูดว่าให้เราอุจจาระตอนเช้าอึตอนเช้าเนาะแล้วก็น้ำเนี่ยช่วยในการไหลเวียนโลหิตให้เราดีขึ้น นะเพราะว่าน้ำจะไปช่วยเพิ่มการไหลเวียนของออกซิเจนโอ๊ยซองสุดท้าย ของอาหารต่างๆเนาะส่ง ส่งไปยังเนื้อเยื่อแล้วเนื้อเยื่อเนี่ยเนื้อเยื่อเนี่ยก็ต้องการความความ บำรุงรักษาต้องการความ ให้เราเข้าไปดูแลนะคะอย่าไปใช้งานเขาเยอะเนื้อเยื่อเนี่ยตัวสำคัญเลยเนาะเนื้อเยื่อตัวสำคัญเลยนะเราต้องควรดูแลเขาให้ดีๆนะคะให้ความแข็งแรงกับเขาเขาจะได้ทำงานให้ร่างกายเราอยู่นานๆนะคะแล้วก็ ต่อไปเนาะ ข้อต่อไปช่วยในการย่อยอาหารทุกคน ย่อยอาหารดีขึ้นมากนะถ้าเราดื่มน้ำเปล่าอ่ะเราจะไม่ท้องผูกไง ถ้าสมมติว่าเราจะไม่ท้องผูกท้องอืดนะคะ ท่านแน่ตื่นแล้วนะคะ คุณสวามีตื่นแล้วนะคะ ช่วย ช่วยในการย่อยอาหารคืออะไรช่วยเข้าไปทำอ่าทำงานอะทำงานให้ระบบการเดินอาหารเอยทางเดินอาหารเราอะดีขึ้น แล้วทำให้ลำไส้เราอะทำงานน้อยลง เราก็จะไม่เป็นพวกริดสีดวงเนาะไม่เป็นท้องผูกไม่ท้องอืดท้องเฟ้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ข้อต่อไป ข้อต่อไปก็จะทำให้ผิวพรรณสดใสชุ่มชื่นตลอดเวลา เพราะว่าอะไรเรามีน้ำเรามีน้ำเข้าไปเติมเต็มผิวเราให้ ชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ตัวนี้สาวๆชอบมาก สาวๆชอบมาก เออก็อ่ะผิวพรรณผิวพรรณเราดีขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ปะช่วยให้ลดการเกิดริ้วรอยเออช่วยยังไม่ให้เราเป็นโรคผิวหนังด้วยนะ ไม่ให้เป็นสิวไม่ให้เป็นผื่นไม่ให้เป็นอะไรด้วยนะ อันนี้ต้องควบคู่กับการนอนเยอะๆด้วยนะคะ นอนให้เพียงพอนะ แล้วก็ลดของหวานด้วยนะคะทุกคน อ่ะอันนี้เลยข้อนี้สำคัญสุดลูกอ่าสาวๆชอบมากลดน้ำหนัก นะคะลดน้ำหนักได้ดีเลยนะคะน้ำมีส่วนกระตุ้นการเผาผลาญอาหารได้ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน เนี่ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอง ไม่เองสิ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ช่วยทำให้เผาผลาญแคลอรี่แคลอรี่เราลิ้นจะรีบพืชไปไหน ช่วยทำให้ระบบเผาน้ำเนี่ยไปทำให้เผาผลาญแคลอรี่เราได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ แล้วก็ช่วยกำจัดของเสีย ช่วยกำจัดไขมันส่วนเกินออกมาจากร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นอุจจาระจะเป็นเหงื่ออะไรเงี้ย อันนี้ถึงถึงเรียกว่าช่วยลดน้ำหนักไง เพราะว่าในร่างกายเราอ่ะจะมีอุจจาระค้างเก่าอยู่สิบกิโลนะ อย่างปุ้ยหนักห้าสิบสี่ อุจจาระก็คือสิบกิโลนั้น เออ จริงๆแล้วน้ำหนักเราก็คือสี่สิบสี่แหละนะคะ เออ แล้วก็ข้อต่อไปของน้ำน้ำเปล่านะ ประโยชน์ของน้ำเปล่าข้อต่อไปก็คือช่วยกระตุ้น ช่วยกระตุ้นในระบบขับถ่ายนะคะทุกคน กระตุ้นในระบบขับถ่ายยังไงก็คือ เอ่อช่วยไปดันผนังลำไส้ให้มันยืดตัวนะคะ ช่วยไปดันให้เอ่อการเคลื่อนตัวในลำไส้อะไปทำให้กาก ไปดันอะไปดันดันอุจจาระให้เราออกมาง่ายๆแค่นั้นแหละจบ จบ อืมนะคะ สร้างภูมิอ่ะข้อต่อไปสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างภูมิคุ้มกันคือยังไง ไม่ทำให้เราเป็นหวัดง่ายเนอะนะคะ ถ้าเราแบบมีความรู้สึกว่าหิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำอันนี้คือภาวะร่างกายขาดน้ำนะคะ มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพอีก เพราะฉะนั้น เออเราจิบเอา เราจิบจิบเอานะคะ เนี่ย เราจิบจิบเอานะคะ เอาเช้าหนึ่งแคปซูลก่อน เดี๋ยวกลางวันหนึ่งแคปซูล เย็นหนึ่งแคปซูล แล้วก็ก่อนนอนอีกหนึ่งแคปซูลเนาะขอเนาะขอทุกคนนะคะ อืม กิน อยากกินเยอะๆอ่ะ อยากกินทั้งวันอ่ะ ชอบอ่ะ เออ เราก็เลยแบ่งกินนะคะ เราไม่อยากกินทีเดียวอ่ะ เราชอบ เราชอบการกินโปรตีน เราชอบการกินแบบคอลลาเจน ชอบอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลยจะหากลสโลบายให้ตัวเองว่ากินทั้งวัน กินก่อนกินอาหารทั้งวันอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ข้อต่อไป ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันคืออะไรรู้ป่ะไม่ทำให้เราเป็นหวัดง่ายอืมนอนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยสังเกตปะสังเกตไหมคนจะออกมาพูดให้เรา ฟังหลายๆคนเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพวกนักนักโภชนาการนะคะนักวิชาการต่างๆหนึ่งทานอาหารให้เพียงพอ ให้ครบห้าหมู่สองนอนให้เพียงพอสามออกกำลังกายสี่ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆใช่ไหมสังเกตไหมเป็นแบบนี้เกือบทุกสถานที่เลยนะ ข้อต่อไปนะคะข้อต่อไปช่วยลดการปวดข้อด้วยเนาะ ช่วยลดการปวดข้อด้วยนะคะปวดข้อยังไงปวด กระดูกเนาะปวดตามนี้เนาะปวดตามนี้นะคะแล้วปวดตามนี้นะนะคะปวดตามหัวเข่าหัวเข่าอะไรเงี้ยแม่ปุ้ยเป็นเนาะแล้วปุ้ยถามแม่ว่าวันวันหนึ่งกินน้ำเยอะไหมไม่เยอะอืม ได้เยอะของแม่คืออะไรรู้ปะเยอะของแม่มันเยอะของแม่ก็คือขวดเดียวจริงๆแล้วมันต้องถ้าถ้าอย่างเงี้ยน่าจะประมาณสี่ขวดต่อวันนะ เดาเอานะ อันนี้มันเท่าไหร่อ่ะ อันนี้มันกี่ลิตรนะดูตรงไหน หกร้อยมิลลิลิตร หกร้อยมิลลิลิตร ต้องเพิ่มอีกสี่ร้อยมันจะเป็นถึงหนึ่งลิตรใช่ปะ ไม่รู้ <laughs> ขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะไม่รู้นะคะเออลดอาการลดความดันโลหิตเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรทุกคนเออเพราะว่าเพื่อไปลดความเข้มของเลือดนะคะเวลาเราหลับเนี่ยมันไม่จะไม่มีการดื่มเรื่องดื่มน้ำเลยเนาะเลือดมันก็จะเข้มแหละตื่นมาเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเวียนหัวเนาะตื่นมาถ้าเราเรายังไม่ได้กินน้ำอ่ะเราทำงานหรือลุกเร็วๆอะไรเงี้ยมันจะทำการเวียนหัวได้นะเหมือนโรคบ้านหมุนทุกคนเวียนหัวเวียนหัวอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรถ้าวันไหนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนป่วยเหมือนไม่สบายเหมือนตัวร้อนเหมือนเวียนหัวเหมือนแบบอะไรเงี้ยวันนั้นดื่มน้ำน้อยนะคะทุกคนอย่าอย่าเพิ่งไปเข้าใจว่าเราเป็นโรคโควิดนะให้เราดื่มน้ำเยอะๆก่อนแล้วอาการเหล่านั้นจะหายไปนะคะ ตอนนี้ใครเป็นไข้นิดหน่อยเนาะก็ไประแวงว่าเป็นโควิดแล้วนะคะทุกคน แต่ถ้าใครที่ เอ่อกินวิตามินซีเยอะๆอยู่แล้วนะคะออกกำลังกายอยู่แล้วเอ่อไม่ได้อยู่ในสถานที่เย็นแบบเยอะๆบ่อยๆอะไรเงี้ยนะคะแล้วถ้าเกิดมีอาการเนี้ยให้เราดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็นอนก่อนนะคะอันนี้คือดูอาการเบื้องต้นนะคะทุกคน ลดอาการศีรษะด้วย เพราะว่าอะไรอากาศร้อนไอดึงไอแดดเนี่ยโอ้โหนะคะเพลียแค่เหงื่อออกเราก็เพลียแล้วนะคะทุกคนแค่เหงื่อออกเราก็เพลียแล้วว่าดื่มน้ำเลยดื่มน้ำเปล่าเยอะๆนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องห่างไกลของโรคมะเร็งด้วยเออเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คนที่เอ่อเป็นมะเร็งในลำไส้ลำไส้นี่อาจจะเกิดจากอันนี้เดานะ อันนี้ปุ้ยเอามาจาก YouTube เอ้ยเอามาจาก Google นะคะ เดานะ เพราะว่าปุ้ยไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ก็คืออ่านมาจาก Google อีกทีหนึ่งว่าช่วยในเรื่องของห่างไกลโรคมะเร็งลำไส้ เพราะว่าน้ำอาจจะไปช่วยในเรื่องกระตุ้น ขับเคลื่อนอุจจาระตกค้างให้มันออกมา แต่ว่ามันก็ออกมาไม่หมดหรอกอุจจาระตกค้างอะนะคะ เพราะว่า อย่างอย่างปุ้ยเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าบางทีเข้าห้องน้ำเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราเราเอาออกมาไม่หมดเป็นไหมใครเป็นบ้างเออมันจะเอาออกมาไม่หมดนะคะ ทุกคนอย่างเมื่อเช้าปุ้ยไปเข้าห้องน้ำอ่ะก่อนที่อ่าตอนแรกอ่ะอาบน้ำอาบน้ำเสร็จปุ้ยจะมาไลฟ์สดใช่ปะเฮ้ยเราปวดเราปวดห้องน้ำเราก็เข้าไปนั่งนั่งนานมาก นั่งนานมากแต่ว่าก็มีความรู้สึกว่า มันก็ออกไม่หมดนะคะเพราะฉะนั้นแต่ แต่อ่าโบต้าพีไฟเบอร์ที่ทำออกมาเนี่ยเขาไม่ใช่ไปเป็นตัวช่วยที่ เราอื้อไม่ออกนะอันนี้คือตัวที่ทำให้ไล่ตัวเนี้ยคือไปไล่ อื้อเก่าที่เราค้างๆอยู่ทุกคนมีทุกคนนะคะมีทุกคนธาตุหนักธาตุเบาอะไรเงี้ยมีทุกคนอ่าทีเนี้ย อ่าทีนี้ไฟเบอร์ตัวเนี้ยนะไม่เหมาะกับใครบ้างเอออันนี้ฟังมาจากบอสนะตัวเนี้ยที่ไม่เหมาะที่ไม่สามารถที่จะเหมาะ ทานอะไรเงี้ยคือ เอ้ยเหมาะเหมาะ ไม่ใช่พูดไม่เหมาะพูดพูดผิดเอ่อคนที่จะทานตัวนี้ได้นะสำหรับสำหรับคนที่หนึ่งอันนี้ฟังมาจากบอสไลน์นะหนึ่งอ่าอุจจาระแข็งมากขับถ่ายออกมาแล้วมันมันมันไม่สุดนะเออสามสี่วันเจ็ดวันเข้าห้องน้ำทีแล้วแบบแล้วมันก็มาแบบแข็งแข็งอะไรเงี้ยต้องคอยเบ่งมันแบบมันค้างค้างคาคาเออใครกินข้าวเช้าอยู่คงไม่กินแล้วแหละเก้าโมงนะคะเขากินกันเจ็ดแปดโมงแล้วนะคะสองคนที่สิวขึ้นนะคะ อันนี้จริงเลยสิวขึ้นเกิดจากเราไม่ค่อยถ่ายจริงเลยตัวปุ้ยเกิดขึ้นกับปุ้ยเลยนะคะ สามคนที่มีกลิ่นปากกลิ่นตัวนะคนที่แบบว่าถึงแม้ว่าจะรักษาความสะอาดก็แล้วบ้วนปากก็แล้วแล้วมีกลิ่นปากออกจากข้างในอันนี้คือมีมันมาจากอุจจาระนะคะทุกคนมีสารอุจจาระตกค้างอยู่ แล้วก็กลิ่นตัวเนาะจักระแล้เหมือนเหม็นเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกิดจากอุจจาระตกค้างนะ อ่าสาไอซีปวดหัวบ่อยโดยไม่รู้สาเหตุอันนี้เพราะว่าอุจจาระมันเยอะขึ้นเยอะเกินนะคะอันนี้ช่วย เนี่ยมันขึ้นไปมันมีเซลล์ประสาทสัมผัสถึงกันได้ แล้วก็ถ้าใครเป็นคนที่ ธาตุเบาอ่ะ ให้อ่อกินแค่ครึ่งซองนะใครที่เป็นธาตุเบานะ ให้กินแค่ครึ่งซองนะคะเพราะว่าเขาจะทำงานภายในหกชั่วโมงหกชั่วโมงปุ๊บคือทำงานเลยนะคะ หกชั่วโมงปุ๊บทำงานเลยเพราะว่าอะไรพี่ฝนเขาบอกมาแล้วเขานับเขาตั้งเลยเพราะว่าบอสเขาบอกเขาออกมาพูดแล้วว่า หกชั่วโมงแล้ว แล้วมันทำงานแล้วพี่ฝนเขาก็ตั้งเลยเขาบอกเอ้ยมันจริงว่ะอะไรอย่างเงี้ยหกชั่วโมงนะแล้วเมื่อคืนเราจะกินก่อนนอนไงพี่ฝนบอกว่าอ้าวถ้าถ้าถ้าขี้เกียจลุกตอนเช้าไม่ต้องกินแต่ถ้าเราจะลุกตอนเช้าเราก็กินไปแต่เราขี้เกียจชงเราไม่ใช่ขี้เกียจลุกนะแต่เราขี้เกียจชงทุกคนเราจะมาลองแล้วเราจะมาลองแล้วเรากินตอนเก้าโมงครึ่งอ่ะเรานี่มันเก้าโมงสิบแปดเนาะเก้าโมงครึ่งสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงครึ่ง เที่ยงครึ่งบ่ายโมงครึ่งสองโมงครึ่งสามโมงครึ่งเดี๋ยวสามโมงครึ่งเราจะต้องไปอื้อแน่เลย <laughs> ทุกคนเราควรกินครึ่งซองหรือหนึ่งซองดีกินครึ่งซองก่อนดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้เราอื้อไปแล้วเนาะเมื่อกี้เราอื้อไปแล้วนะคะเราจะมากินแบบครึ่งซองก่อนนะคะเราไม่มียางหนีบอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอายางรัดเอา เราไม่มีตัวหนีบเนาะทุกคนเรามาแกะดูกันเขา เนี่ยเพิ่งมาเลยนะเพิ่งมาสดๆร้อนๆเมื่อวานตอนหกโมงเย็นนะคะเพิ่งแกะกล่องเมื่อกี้นะคะทุกคนทำมาจากอะไรบ้างเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน ว้าวสุดยอดมาก ว้าวทุกคน เป็นผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฟเบอร์ผลไม้และผัก สุดยอดมากมีผงสาหร่ายสปารูลิน่าด้วยนะ เออมีผงปวยเล้งมีผงผักโขม มีผงมะม่วงทุกคนมีผงอะไรนะโอ้ยโทรศัพท์หล่น ทุกคนผงบลูเบอร์รี่ผงสตรอเบอรี่แบบเยอะมากส่วนผสมเยอะมากคุ้มมากนะคะใครอยากลองนะซองละห้าสิบบาทห้าสิบป่ะ สองสี่หกทุกคนมีทั้งหมดสิบซองซองละห้าสิบบาท มันมันเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบ ซองละหกสิบสิ ใช่ปะ มันห้าร้อยเก้าสิบอ่ะสองสี่หกแปดสิบมันสมันซองละหกสิบสี่เพราะมันห้าร้อยเก้าสิบเราต้องคิดซองละสิบซองละสิบบาทเนาะซองละหกสิบบาทนะใครอยากทานนะใครอยากทานเท่าละซองละหกสิบบาทนะทุกคน ทำไมถึงหกสิบบาทเพราะว่ามันดีมากมันดีมากทุกคนเราจะกินเราจะกินครึ่งซองนะ เออเราจะเป็น หอมมากมันเป็นแบบนี้พี่จ๋าสวัสดีค่ะ พี่จ๋าทานยังหุ้ยมันหอมผลไม้มาก เราไม่รู้ว่าใช้น้ำเยอะน้ำน้อยนี่ทุกคนมันเป็น มันเป็นผงผงผักอะ่ะ เออผงผลผงผลไม้อะระบบไฮโดรไลซ์ดีมากนะคะ เรากินครึ่งซองก่อนเพราะว่าปุ้ยเป็นคนธาตุกลางๆ เอ้ยทุกคนมันมีหลายสีมีสีเขียวสีฟ้าสีแบบสีลุ้งมากๆเก็บก่อนเก็บก่อนนะคะเรากินครึ่งซองนะ ไม่รู้เราใช้น้ำเยอะไปหรือเปล่านะคะเมื่อกี้เห็นเห็นพี่พรเขาใช้น้ำแบบนี้แต่ว่า ปุ้ยไม่รู้ว่าเขากินหนึ่งซองหรือครึ่งซองนะคะแล้วก็เดี๋ยวก่อนมัดก่อน หายางก่อน หายางมัดก่อนหายางมัดก่อน <laughs> มัดผิด มัดผิดชีวิตเปลี่ยนทุกคน เออ มันต้องมัดอย่างนี้ เดี๋ยวมากินต่อ เออ เดี๋ยวมากินต่อพรุ่งนี้นะคะ หอมมาก หอมอ่ะ เขาบอกว่ารสอร่อย เออ มีแต่คนบอกว่ารสอร่อยนะคะ รสอร่อยมากนะคะทุกคน ใครอยากได้ อันนี้ปุ้ยซื้อมาลองกินก่อนนะ หนึ่ง หนึ่งกล่องนะ แต่ถ้าใครอยากได้ทักมาได้นะ เดี๋ยวปุ้ยให้พี่ฝนส่งให้ เพราะปุ้ยยังไม่ได้สต็อกของมานะคะทุกคน เอามาลองก่อนนะคะ มันดีกว่า มันดีกว่า เอ่อ ยา ยาถ่ายยังไงนะคะ มันดีกว่ายาถ่ายยังไง เพราะว่ายาถ่ายอะ เดี๋ยวร่าง กินไปกินมาแล้วร่างกาย ร่างกายเขาจะไปจำว่าเมื่อไหร่ยาถ่ายจะมา เออ นะคะทุกคน อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ยาถ่ายนะ อันนี้เป็นผลไม้ เป็นไฟเบอร์นะคะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆนะคะ อืม อร่อย อร่อย อร่อยอ่ะ เหมือนกินน้ำผลไม้อ่ะ แต่ว่า แต่ว่ามันยัง มันมีแบบเหมือนเม็ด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 ในปากอ่ะ เออ อร่อย อร่อยทุกคน กินเลยนะคะ เออ กินง่าย อร่อยหอม อุ้ยหอมมากทุกคน อร่อย อร่อย เหมือนกินน้ำผลไม้ปกติธรรมดาเลยทุกคน อร่อย อร่อยนะคะ โอ้ยแนะนำเลย อร่อยทุกคน ทีนี้เราอะ เนี่ยทุกคน เนี่ยคืออาหารเช้าเรา เราเป็นคนที่ชอบกินเค้กมากนะคะ แล้วน้องนุ่นเขาไม่ทานไง น้องนุ่นเขาไม่ทานไง แล้วเมื่อคืน เมื่อคืนเราแย่งไอ้ก้อนนี้กับออร์แกน <laughs> เมื่อคืนเรา เราแย่งก้อนวิปครีมกับออร์แกนนะคะ อันนี้เราชอบ โอ้ยเนี่ยเราชอบทุกคน จริงๆ เราเป็นคนชอบทานแบบนี้ อืม ทุเรียนทุเรียนเนี่ยนะคะ คือกินโปรตีนมาเก้าเดือนแล้วอะ ทำไมเปียจะมาไม่มีร่องสิบเอ็ด เธอดูของกินเรานะคะ เราจะไม่มีร่องสิบเอ็ด <laughs> เราเน้น เราเน้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เราไม่เน้น เราไม่เน้นหุ่น เราเน้นกิน <laughs> กินยังไงไม่ให้อ้วนนะคะทุกคน อืม อร่อย อืม อืม อร่อยทุกคน เค้กนมสดฟินๆ เนี่ย ใครว่า ปุ้ยผอมแล้วอ่ะ เออ ปุ้ยจะโดน ปุ้ยจะชอบ ชอบโดนแซวมาก วันๆกินข้าวไหม อืม วันๆปุ้ยกินข้าวบ้างหรือเปล่า ใช่ไหม มีคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้อง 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 ลูกสาว น้อง น้องฝันสุดสวยนะคะ ก็จะมีคนถามว่า ก็จะมีเวลาเรา เราไปเจอแบบเพื่อนร่วมงานหรือว่าน้องที่รู้จักกันเขาจะชอบเดินมาจับเอวเนาะ พี่ปุ้ย ทำไมตัวบางบาง ทำไมแบบกินข้าวบ้างไหม วันๆกินอะไรบ้าง กินข้าวกี่เม็ด เออ ถามพี่ปุ้ยว่ากินข้าวกี่เม็ด ไม่เคยนับอะ กินแต่พวกเบเกอรี่ แม่เคยนับ ว่า วันหนึ่งอ่ะ กินข้าวกี่เม็ด อยากกินแต่แบบนี้นะคะทุกคนนี่คืออาหารของปุ้ย แล้วแหละเรามากินยั่วๆอืม กินยั่วๆนะคะ โอ้ยอร่อยอ่ะ ทุกคน แมลงวันเยอะมากนะคะเดี๋ยวก็จะต่อด้วยทุเรียนนะทุกคนเห็นทุเรียนป่ะเราไม่กล้าเปิดเพราะกลิ่นมันแรงมาก มีอีกอะไรนะมะม่วงกวน เนี่ย โอ้ยเยอะ <laughs> เยอะอันนี้คืออาหารของปุ้ยนะคะ อืมอร่อยกินไปเถอะกินแล้วก็ถ่ายออกกินไปเลยนะคะทุกคนเรามีตัวช่วยดีๆ อืม อร่อยอร่อยอร่อยทุกคนมากินกัน เนี่ยอร่อยมาก มันเป็นรสผลไม้อ่ะ มันแบบกินง่ายมากไม่แบบ โอ้เหมือนกินน้ำผลไม้ทุกคนไม่เหมือนกินแบบไฟเบอร์เลยนะมันมันเหมือนแบบ น้ำผลไม้เลยอะอร่อยอร่อย อืม ไปละเดี๋ยวไปกินขนมก่อนนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะนะคะทุกคนใครที่เออ อยากมีสุขภาพดีเนาะเข้ามาคุยกันได้แล้วก็เรื่องอันนี้เรื่องนี้ด้วยทุกคนเรื่องที่แบบว่าห้าร้อยเก้าสิบอ่ะเราเป็นตัวแทนได้เลยนะแล้วก็พร้อมเข้าไปฟังพร้อมเข้าสัมมนาพร้อมเข้าแบบว่า บอสเทรนให้สุดฤทธิ์สุดเดชนะคะมีใจพกเงินมาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะ มากินผลิตภัณฑ์ของเราพร้อมเป็นตัวแทนนะคะใครอยากเป็นตัวแทนน่ะเออใครอยากเป็นตัวแทนแบบว่ายังยังไม่มีงบยังไม่มีทุนสต็อกของอ่ะจัดมา มา มาห้าร้อยเก้าสิบมาเรามาเป็นแบบเลือดสีม่วงเดียวกันนะคะเลือดสีม่วงนะคะพร้อมเทรนมากนะคะน้องฝันน้องฝัน น้องฝันน้องฝันตอนนี้น้องฝันยังไม่มีทุนเปิดเปิดบินยี่สิบ ยี่สิบเนาะแต่น้องฝันสามารถเปิดโปรไปเป็นอ๋อขายได้นะคะแล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยนะคะเหมือนปุ้ยเนาะปุ้ยก็เริ่มมาจาก pre-order อ่ากินก่อนกินก่อนปุ้ยกินก่อนนะแล้วปุ้ยวัดเอวทุกวันเลยวัดเอวทุกวันเลยวัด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 กินเม็ดเดียวนะคะเอวลดจากยี่สิบเจ็ดเนาะจนเหลือยี่สิบสองแต่ตอนนี้มันเพิ่มแล้วแหละเพราะว่าปุ้ยไม่ค่อย ปุ้ยไม่ไม่มีระเบียบในการกินไม่มีระเบียบในการออกกำลังกายก็ตอนนี้เอวยี่สิบสี่มันเพิ่มมาจากยี่สิบสองคือเราอะอยากได้เอวยี่สิบ เออแต่ไม่ออกกำลังกายไงขี้เกียจเนี่ยเออเนี่ยปุ้ยปุ้ยจะมีข้อเสียตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นอยากเอวยี่สิบแต่ว่าไม่ออกกำลังกายมันก็จะไปได้เหรอมันไม่ได้นะคะตอนนี้เอวยี่สิบสี่อยู่แต่กินยังไงมันก็ยี่สิบสี่นะเออมันน่าจะมันน่าจะอยู่ที่ยี่สิบสี่แล้วของปุ้ยอะนะคะ แต่ถ้าได้ยิบถ้าจะเอวยี่สิบสองได้ไหมได้แต่ปุ้ยต้องออกกำลังกายนะคะเราชอบคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลดพรุ่งนี้ค่อยลดเนี่ยอย่าไปคิดแบบนี้ลดเลยอยากอยากลดลดเลยนะคะอ่ะและไปแล้วไปแล้วขอบคุณทุกการรับชมนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะจุ๊บจุ๊บ